สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับมาพบกับผมสมลักษณ์พากินพาม่วนครับ พี่น้อง แกงขี้เหล็กครับ <laughs> เมื่อนั้นกินต้มเอ็นแก้วเราคิดอยากคิดอยากใส่แกงขี้เหล็กพี่น้อง ต้มเอ็นแก้วแกงขี้เหล็กใส่เอ็นแก้วพี่น้องเอ้ยมันก็สุดยอดแล้วเนาะ คิดอยากเมื่อวานเลยเก็บมาเก็บมาต้มต้มไปสามน้ำครับ ที่แรกว่าเย่ขมจังหน่อยพอดี ออกจืดเลย <laughs> ต้มโดนอะไร ต้นน้ำก่อนครับ ต้นขอตอนหนึ่งแก้วโอ้ย มาแซมกันพี่น้อง อืม ต้มสามน้ำเลยเจ้าผม เห็นเจ้าเปื่อย นุ่มนับดีขนาดเลยเห็นเจ้า คุยคุยตอนผักชี อืม อืม เจริญอาหารนะพี่น้องครับ แกงขี้เหล็ก สดกระลานหูบคักๆวันนี้ขึ้นดังเนาะ ต้นหอม ว่าได้กินอีหยังเฮียเนี่ยโคตรดอกรสเนาะพี่น้อง จักเอาอีหยัง บางทีน้อยจะมีแห้งท้องเนาะสดน้ำร้อนร้อน ลงไปอุ้ย โอ้เอา คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับใหญ่ๆล้มปากบ่